หมดปัญหาที่แม่บ้านหลายคนหาที่จัดเก็บสิ่งของหรือเสื้อผ้าไม่ได้ วันนี้จะมาแนะนำ 5 ไอเทมที่จะตอบโจทย์แม่บ้านมาดูกัน
GOME ตู้พลาสติกบานเปิดคู่พร้อมราวแขวนสีพาสเทลน้ำหนักเบาแต่ทนทาน อีกตัว GOME ตู้พลาสติกบานเปิดคู่ 4 ชั้นสีพาสเทลออกแบบหน้าบานเปิดได้ 180 องศา เสริมสร้างความสะดวกสบายในการเข้าถึงสิ่งของ หรือจะเป็น GOME ตู้เสื้อผ้าพลาสติกแบบพับเก็บได้ มีขนาดความกว้างมากทำให้การเก็บเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและอุปกรณ์ต่างๆ เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว สุดท้าย GOME ตู้บานเปิดอเนกประสงค์พับเก็บได้ 4 ชั้น สีขาว ระบบล็อกที่มั่นคงทำให้ทุกอย่างอยู่ในที่ที่เหมาะสม ไม่มีการหลุดร่วงดีไซน์สวยงาม ช่วยเติมเต็มความเรียบร้อยให้กับบ้านคุณ
เพียงแค่นี้ก็หมดปัญหาในการจัดเก็บสามารถสั่งซื้อออนไลน์ หรือ Global House ทุกสาขา